จ้า สวัสดีค่ะ มื้อนี้แม่เสถียรพามาหาอยู่หากินเนาะจ้าเนาะ มาหาอยู่หากิน หว่านปูหว่านปลาล่ะพี่น้อง ชีวิตบ้านๆ เนาะจ้าเนาะ หาอยู่หากินนำไฮ่นำนา มาหว่านแหเด้อจ้าเด้อ หว่านแหหาปลา
โอ้ นี่เห็นหัวหาง
โอ้ บ่อนแล้ว บ่อนแล้ว
ปลาเข้าไหม
<laughs> เป็นตาได้กินแลงบ่พี่น้อง
หางเลยแซ่บมากแม่
เอาแหมาหว่าน
โอ้ เห็นขาว
จ้าพี่น้อง มาหว่านปลาเด้อจ้า มื้อนี้หาอยู่หากินเนาะจ้าเนาะ วิถีอีสานบ้านเฮา หาอยู่หากินนำทุ่งไฮ่ทุ่งนาเนาะจ้าเนาะ นำสา <laughs> มาหว่านในสาจ้า
เออ บ่ไปสาซั่น
<laughs> สิได้กินแลงบ่พี่น้อง มาลุ้นนำกันเด้อจ้าเด้อ มื้อนี้ มาลุ้นนำกัน หาปลาใส่แลงจ้ามื้อนี้
บ่ มันออกมาเด้ นี่คือดีเลยนี่
ใจมันบ่อนไป
นี่แม่นี่แม่
<laughs> มันบ่อนอยู่ ฟ้าวมา ฟ้าวมาหว่าน
มันฮ้อน มันตากแดด กินตากแดด
มาเด้อพี่น้อง กำลังบ่อนปลา มันถืกกลิ่นคน มันสิบ่อนขึ้นโลด โอ้ย ตาหมานไว้มื้อนี้บ่อนดี เป็นตาหมานอยู่มื้อนี้จ้า มาเด้อ มาเด้อ ตั้งตากแดดเด้อลูก นั่งตากแดดลุ้นไปนำกันจ้า มากับลูกกับเต้ากับลูกกับหลานพี่น้องเอ้ย <laughs> ลูกหลานตากแดดไปนำกันนี่ล่ะ <laughs> มาลุ้นหว่านแหหว่านปลาเนาะจ้าเนาะ
ตกน้ำดอก
อุ้ย ปลากำลังบ่อนพี่น้อง เออ ขึ้นบ่อนตัวใหญ่ใหญ่ว่าหั่น หว่านบ่ทัน หว่านไม่ทันเลย เอาหว่านโลด หาอยู่หากินตามทุ่งไฮ่ทุ่งนาเนาะจ้าเนาะ มัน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  ถืกบ่ มันหมานเนาะพี่น้องเนาะ
พ่อเอ็ดดังได้น่ะ
เอาเป็นตาได้กินแลงบ่ ลุ้นลุ้นลุ้นนำกันเด้อจ้าเด้อ
ไอพีท ไอพีทก็ไอฟอร์ดโดนมึงพูดน่ะ
หาอยู่หากินคนอีสานบ้านเฮา โอ้ โอ้ขึ้นใกล้ๆนึง เอา
อ้อเกือบดาก
ถือคักถือแน่ตรงเป๊ะเลย
ถอดเกือบดีกว่า
มันหมานมันหมานเด้อพี่น้องฮึเนี่ยมันบ่อนอยู่รอเจ้าเนี่ยพ่อใหญ่แอด
อาบอนฮอน
ดึงแห
มาเด้อพี่น้องเด้อมาลุ้นน้ำกันจ้าเป็นตาได้บ่มัน
อาบอนจ้ะ
โชคๆมันหมานนี่ทางหนึ่งนะจ้าเนาะ ทางนั้นได้ไปทางนั้น ทางนั้นได้บ่
มึงไม้ตรง
หาอยู่หากิน หาอยู่หากินพี่น้อง นี่แหละชีวิตอีสานบ้านเฮานะจ้าเนาะ น้ำไห้น้ำหน้าเบิ่งดูพี่น้อง
น้ำเลยลงมาเลย
หาอยู่ในสาเนาะจ้าเนาะว่านปลาในสาอยู่หน้าพี่น้อง <laughs> ถืกบ่ถืกบ่พะนะจ้าได้บ่น้อมื้อนี้ตาได้กินแลงบ่พี่น้อง แดดฮ้อนฮ้อนจ้ามื้อนี้พอดีกับเล่นน้ำเย็นๆล่ะพี่น้อง <laughs> แดดร้อนแดดร้อนมากเนาะจ้าเนาะ
ขาเนาะ
ฝนก็บ่ตกพี่น้องเอ้ยแดดก็ฮ้อนน้ำในสาก็หมดแล้วจ้านี่เหลือหน่อยๆนึงพี่น้อง มาหว่านปลาไปกินเนาะจ้าเนาะน้ำก็บ่หลายดอกพี่น้อง เอามาชมไปน้ำกัน
กูบ่เอา
ชมหว่านปลาไปนำกัน
แต่หมองเขาเนี่ย
อีหล่าขึ้นมาลูกน้ำมันฮ้อนน้ำมันบ่ได้เย็นเด้
ออกฮอดโตเด้
ขึ้นมา
บ่ของเลยติ่ง
ถืกบ่ล่ะ ส่งถืกบ่ส่งต่ำบ่
มันคือเข่งไปหมดว่าซั่น เจ้าเหยียบตีนลงเสียนี่
บ่ได้เหยียบดิเหรอ
หือว่าแม่นมันถืกไหมบ่
เข่งไปหมด
ภาษาก็ย่างมือซื้อดิเหรอโอ้ยเพียบก้อนหินน่ะ
แต่หมองพุ่นเลย
เข่งถึงนี่ทุกทาง
เอาน้ำเลิกปานนั้นจะบอกมันคือบ่หลาย
ลองเบิ่งแล้ว
เออ
ขึ้นไปทางเวียเจ้า
มันหมานเด้อทางนั้นได้บ่ทางนั้น
ได้อยู่แล้วได้ไหมทั้งนั้น
ทางนั้นได้บ่
คือบ่ซุ่นพุ่นน่ะ
มันคือหวานกวมๆอยู่
เจ้าคือว่าซุ่น
เอาโชคโชคมันหมานเด้อได้ต้มใส่แรงเนี่ย
บ่แงกเลยว่ะ
คือว่าซุ่นเนี่ย
<laughs> สูดใหม่ <laughs> หวานบ่ถือพี่น้อง <laughs> เอ้าข่อยว่ามันกวมๆอยู่ได้ว่าหันเนาะมันก็บ่ถือกว่า
หมองแถวนี้นั่น
อ่ะพี่น้องนี่บ่ถือว่านไม้ว่านไม้พอนะจารย์บ่ถือเลยบ่อนดีกระดอยังว่านบ่ถืออยู่เนาะหล่าจะลงเลิกได้อลูก
อยู่นี่
เอออยู่หั่นล่ะ หาอยู่หากินตามประสาบ้านนา ชีวิตบ้านนาเนาะจ้ะเนาะ ชีวิตบ้านนา หาอยู่หากินตามทุ่งไฮ่ทุ่งนาล่ะพี่น้องเอ้ย มาเด้อ มื้อนี้มาหว่านปลาเด้อจ้า แดดแดดพี่น้อง รอให้ฝนตก ฝนก็บ่ตกดอกพี่น้องเอ้ย เบิ่งเถียงดูพุ่น เหี่ยวแห้งไปเบิด แห้งเหี่ยวไปเบิด พี่น้องเอ้ย ปลูกหยังไว้ก็เหี่ยวไปเบิด รอฝนก็บ่ตกจักเทื่อ น้ำฟ้า น้ำฝนบ่มาเลย น้องน้ำฝน <laughs> น้องน้ำฝนไม่มาเลย รอนานแล้วเนาะจ้ะเนาะ รอน้องนานแล้ว น้องก็บ่ตกลงมาจักเทื่อ พี่น้องเอ้ย เอาหนึ่งจ้อง <laughs> บ่อนไป
แล้วเขาจะไล่ที่ให้
โอ้ เอาแล้วพี่น้อง เอาแล้ว ถืกบ่พี่น้อง เอา รอลุ้นนำกันเนาะจ้าเนาะ เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้วจ้า หว่านปลาก็สิบ่ได้ไปกินแลงอยู่บ่ เอา รอลุ้น รอลุ้นนะคะ ว่าจะได้หรือบ่ได้เนาะพี่น้อง
ลมๆ ปานนี้มันอาจมีโอกาส
รอลุ้นนำกันพี่น้อง
การรอด
เอา ผู้เล่นน้ำก็มีทางนี้พุ้นล่ะ <laughs> ยืนอยู่คนละฝั่ง ฝั่งใดสิชนะ <laughs> เอาบ่ถืกอีกแล้ว อ้าว สิบ่ได้กินแลงอีหลีบ่พี่น้อง หว่านบ่อนใหญ่ๆ ก็ยังบ่ถืกอยู่จ้ะ บ่ได้จักโตเลยพี่น้องเอ้ย มาเล่นน้ำซื่อๆ แต่นี่เนาะ มันฮ้อนโพดอยู่บ้านเนาะจ้ะเนาะ มาเล่นน้ำ <laughs> หว่านปลาก็บ่ถืก ปลาอยู่ในสาเจ้าของก็ยังหว่านบ่ได้อยู่เนาะจ้ะเนาะ
อยู่หม่องเก่านี่ล่ะพุ่นน่ะ
อยู่นี่ละ มันต้องซบจักเทื่อ
บัดนี้ก็ขอจบคลิปแค่นี้ก่อนเนาะจ้าเนาะ เดี๋ยวรอลุ้นใหม่เนาะจ้าเนาะ บ่ทันได้ปลาจักโตอยู่พี่น้อง รอลุ้นใหม่เนาะจ้าเนาะ ขอจบคลิปก่อนเด้อจ้าเด้อ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ขอรับชมคลิปให้ได้เด้อพี่น้อง คลิปหน้าเจอกันใหม่ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ